เรื่องราวในวันนี้ จะขอนำเรื่องราวเกล็ดประวัติของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท ศิษย์ในองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในคราวที่ท่านต้องเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อโปรดญาติโยม หลวงปู่เจี๊ยะเป็นพระที่มีนิสัยเป็นคนตรงๆ พูดจริงทำจริง คำพูดคำจาของหลวงปู่ บางครั้งก็รุนแรงจนคนทั่วไปตกใจก็มี ชนิดที่ว่าขวานผ่าซากเลยทีเดียว แต่ทว่า นี้ก็เป็นปฏิปทาเฉพาะของหลวงปู่เจี๊ยะ ผู้เป็นพระเถราจารย์กรรมฐานสายป่า ซึ่งเป็นที่ยอมรับของบรรดาพระป่าทั้งหลาย และได้รับสมญานามว่า ผ้าขี้ริ้วห่อทอง เรื่องราวของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร ขอทุกท่านโปรดรับฟังกันครับ ในปีพุทธศักราช 2538 เกิดอุทกภัยน้ำท่วมวัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามเป็นครั้งที่สอง หลวงปู่เจี๊ยะ ได้แสดงนิมิตให้พระลูกศิษย์ที่ไปภาวนาบนดอยอ่างขางเห็นเกือบทุกคืนว่า ลงมา กูจะไปสิงคโปร์ พระลูกศิษย์รูปนั้น เมื่อออกพรรษา ก็รีบลงมาจากดอยอ่างขาง แล้วโทรศัพท์หาโยมที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่ที่กรุงเทพ เขารีบบอกทันทีว่า ครูบา รีบลงมา หลวงปู่จะไปสิงคโปร์ เมื่อพระรูปนั้นลงมาก็เข้าไปกราบเรียนท่านว่า หลวงปู่จะไปสิงคโปร์หรือ หลวงปู่ก็ว่า ก็ไปสิกูตะโกนเรียกมึงลงมาตั้งกี่คืนแล้วไม่เห็นมาไอ้ห่า หลวงปู่ตบท้ายด้วยสำนวนประจำองค์ ที่ท่านปรารภเช่นนี้ จะเพราะเหตุอะไรไม่มีใครอาจสามารถทราบเหตุผลที่แท้จริงได้ เพราะโดยปกติในระยะหลัง หลวงปู่จะไม่ยอมเดินทางไปที่ไหนไกลๆ ท่านมักจะบ่นเจ็บก้นอยู่เสมอ แต่ด้วยอำนาจของความเมตตาแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ ที่หลวงปู่มีต่อสัตว์โลก ไม่ว่าจะเป็นใคร เชื้อชาติไหน ใกล้หรือไกล หากเป็นธรรมที่พอจะสงเคราะห์ให้สัตว์โลกได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ถึงยากลำบากเพียงใด ท่านจะอุตส่าห์พยายามไปโปรดเสมอ การที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศในครั้งนี้ จึงต้องมีความพิเศษแห่งธรรมภายใน ที่ท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นแน่แท้ วันที่ท่านเดินทางไปที่สนามบิน ก่อนขึ้นเครื่อง ตม.จะต้องตรวจก่อน หลวงปู่สะพายย่ามไม่ยอมให้ตม.ตรวจ เพราะท่านไม่เข้าใจระเบียบของโลกสมัยใหม่ ท่านกล่าวว่าเฮ้ยกูไม่ให้ตรวจ พระลูกศิษย์ก็บอกว่า ปู่ไม่ตรวจไม่ได้มันผิดกฎหมาย ท่านกล่าวว่า เหรอกูไม่รู้ เวลาตม.ตรวจข้าวของในย่ามของท่าน เทออกมามีมีดหัวขวานที่ยังไม่ได้ใส่ด้ามหลายอัน ไขควง 7-8 เล่มและเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวกับเหล็กที่ท่านตีเอง หลวงปู่บอกว่า มึงดูดีๆหน่อย เดี๋ยวมันจะขโมยของกู มึงต้องคอยป้องกันกู กูไปดีจะเอาไปฝากคนที่โน่น ท่านพูดกับพระลูกศิษย์ที่ไปด้วย เหตุการณ์ในขณะนั้นตลกขบขันมากก็ตอนที่ตม.ตรวจย่ามของหลวงปู่ ท่านไม่อยากให้เขาตรวจย่ามท่านแต่มันจำเป็น ย่ามใบนั้นจึงถูกดึงยึกยัก ยื้อกันไปมาระหว่างหลวงปู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ดูแล้วน่ารักน่าขบขันดีเหมือนกัน เมื่อขึ้นเครื่องบิน ท่านนั่งชั้น Business Class ในขณะที่ท่านนั่งอยู่บนเครื่องบิน ท่านปวดปัสสาวะท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า โอ้ยปวดท้องฉี่โว้ย หลวงปู่ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไป พระลูกศิษย์หันมากราบเรียน กูไม่ไปกูจะฉี่มันตรงนี้แหละ ท่านพูดเสียงดังๆเหมือนอยู่วัด ตรงนี้คนเยอะครับอายเขา พระกราบเรียน เฮ้ยไอชิบหายอายทำไมวะ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแสดงเจตนาที่แท้จริง และท่านก็หยิบกระโถนที่นำไปด้วย ฉี่เสียงดังจอกจอก แอร์โฮสเตสเดินผ่านไปมาทำยิ้มเพราะเขาไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ และผู้โดยสารอื่นก็นั่งมองด้วยอาการแปลกๆแต่สำหรับหลวงปู่ ท่านไม่เห็นใครเป็นคนแปลกหน้าเลย ท่านสบายสบาย เมื่อท่านปัสสาวะเสร็จ สจวตได้เข้ามาหาพระแล้วพูดว่า ผมจะนำกระโถนไปเทให้ครับ ทางสายการบินเขาบริการดีมาก ช่วยเทปัสสาวะของท่านให้โดยไม่รังเกียจเลย เมื่อเดินทางถึงประเทศสิงคโปร์ หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร สั่งคุณอดิศักดิ์ซึ่งเป็นกงสุลใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์ มารับท่านถึงเครื่องบิน หลวงปู่ถามว่า ใครใครนั่นพระท่านไม่ทราบ ผมอดิศักดิ์ครับ เป็นเอกอัครราชทูตประจำสิงคโปร์ครับ หม่อมราชวงศ์อดุลกิจให้มารับหลวงปู่ครับ ท่านกงสุลใหญ่ตอบ เออไปไป หลวงปู่พูดสั้นๆหลวงปู่ท่านไม่ชอบคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ชอบทำอะไรสบายๆจึงไม่รบกวนท่านกงสุลใหญ่ แล้วท่านก็พูดว่า เขาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เราผ่านก็พอแล้ว เราไม่รบกวนเขา ในระหว่างที่พำนักอยู่ในสิงคโปร์ หลวงปู่พักที่บ้านโยมอ่อนี้ และไปเทศนาธรรมที่วัดป่าเลไล ได้อบรมสมาธิภาวนาทุกคืน พาญาติโยมนั่งสมาธิครั้งละ2 ชั่วโมง คนสิงคโปร์พากันแปลกใจว่า พระแก่ๆทำไมนั่งไม่ขยับเขยื้อนได้นานขนาดนี้ ขณะที่ท่านพักอยู่บ้านโยมอ๋อนี้ มีวันหนึ่งท่านตื่นนอนช้ากว่าทุกวัน ปกติพอพระเคาะประตูเรียก พระจะเข้าไปทำวัดปฏิบัติต่อองค์ท่าน เช่นเทกระโถน หรือรินน้ำชาถวายเป็นต้น แต่วันนั้นท่านนอนเอาจีวรคลุมศีรษะ พระแง้มประตูเปิด แต่ไม่กล้าเข้าไป หลวงปู่ดึงผ้าที่คลุมลงมาแล้ว เรียกพระด้วยเสียงเบาๆ มานี่ มึงมานี่ แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่งตัวตรงปุบปับ แล้วก็พูดออกท่าทางมีรสชาติมากว่า เฮ้ย เมื่อคืนมันชิบหายว่ะ พร้อมกับเอามือตบลงที่หัวเข่าของท่านเองดังป้าบ ป้าบ เหมือนสะใจอะไรบางอย่าง มันชิบหายว่ะ ท่านย้ำหนักแน่น เมื่อคืนเข้าสมาธิจิตสว่างไสวมาก โอ้โห ไม่ได้เข้าจิตอย่างนี้มาหลายปีแล้ว คืออย่างนี้นะ ถ้าใครเข้ามาหาเรา อยากอธิษฐานอะไร อธิษฐานไปเลย มันได้แน่นอน ให้เรียกญาติโยมทุกคนมาฟังธรรม ในวันนี้เราจะแสดงธรรม หลังจากท่านแสดงธรรมเทศนาจบลง ท่านได้ปรารภว่า วันนี้ใครปรารถนาอะไร ให้อธิษฐานเอา ผลปรากฏว่า มีโยมคนหนึ่งอธิษฐานขอถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วเขาก็ถูกจริงๆ คนอื่นๆที่อธิษฐานอะไร ก็ได้ตามอธิษฐานนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก ขณะที่ท่านพักค้างที่บ้านโยมอ่อนี้นั้น มีพระมาจากปีนัง ประเทศมาเลเซีย ชื่อครูบาจำนง มากราบนิมนต์ท่านไปปราบผีมิจฉาทิฏฐิที่เกาะปีนัง ผีดุมาก จะสร้างวัดก็สร้างไม่ได้ เมื่อหลวงปู่ท่านนั่งหลับตาพิจารณาพักหนึ่ง ท่านก็ตอบว่าไป ไปเลย จากสิงคโปร์นั่งเครื่องบินไปเกาะปีนัง มาเลเซีย พอเสร็จจากแผ่เมตตาปราบผีที่ปีนัง ท่านก็เดินทางลงมาเรื่อยๆถึงเมืองอีโป ที่จังหวัดอีโป หลวงปู่พักที่สมาคมชาวพุทธ มีหญิงจีนชาวมาเลเซียชื่อยูโปเอง อายุ 67 ปี ภาวนามา 18 ปี เกิดปฏิภาคนิมิต เห็นร่างกายเป็นอสุภะ หลับตาเมื่อไหร่เห็นร่างกายของตนเองในสมาธิภาวนา เปื่อยเน่า ผุพัง บุบสลาย เห็นเป็นกองกระดูก น่าสลดสังเวช และน่าสะพรึงกลัว เธอจึงปรึกษาสามี สามีก็ว่าเธอเป็นบ้า จิตวิปริต เสียสติ เธอจึงเที่ยวสอบหาครูบาอาจารย์ ทั้งในมาเลเซีย สิงคโปร์ และในที่อื่นๆที่พอจะรู้จัก ก็ให้ภาวนายุบหนอพองหนอ พระธรรมทูตในสมัยนั้นยังไม่มีใครมีความรู้ที่แท้จริง แนะแนวการสอนสมาธิแบบนี้ได้ สอนแค่เพียงให้ดูลม ยุบหนอ พองหนอ แกก็ตอบพระว่า โหท่าน จิตฉันมันไม่ยอมยุบหนอพองหนอแล้ว จิตมันไม่ไปกับคำบริกรรมแล้ว หลับตาลงมันก็เป็นของมันเอง เมื่อเธอไม่มีครูบาอาจารย์ที่พอจะอบรมสั่งสอนได้ จึงหันมาอดอาหาร ขังตัวเองอยู่ในห้องดูปฏิภาคนิมิตเป็นเวลา7 วัน ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปฏิภาคนิมิต อันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ จนในที่สุด เมื่อเธอทราบว่าหลวงปู่เจี๊ยะเป็นพระกรรมฐานเดินทางมา จึงดีใจเป็นอย่างยิ่ง รีบเดินทางมากราบและเล่าความแห่งปฏิภาคนิมิตนั้นให้หลวงปู่ฟัง หลวงปู่จึงสั่งให้เธอนั่งสมาธิ กำหนดปฏิภาคนิมิต แล้วท่านก็สอนขึ้นทันทีว่า ให้กำหนดจิตเข้าที่เก่าที่เคยเห็น แล้วให้กำหนดเตโชกสิณ ตัดและเผาอสุภะนั้นเสีย อย่าให้เหลืออะไรอยู่อีก พอจิตเธอวางอสุภะนิมิตเท่านั้นแหละ เกิดรวมใหญ่ขึ้นทันที เมื่อเธอถอนจิตออกจากสมาธิแล้ว ได้ตะโกนร้องไห้โฮโฮ พร้อมทั้งน้ำตาด้วยความปิติ อิ่มเอิบใจ กราบแล้วกราบเล่า อุทานพร้อมทั้งตะโกนด้วยเสียงอันดังด้วยความตั้งใจว่า ฉันเจออาจารย์แล้ว ฉันเจออาจารย์แล้ว 18 ปีเพิ่งจะเจออาจารย์ในวันนี้ เมื่อพระอาจารย์จันเรียนคุณวโร ทราบว่าหลวงปู่ไปต่างประเทศ ได้โทรศัพท์จากเมืองไทยไปหาหลวงปู่ ท่านจึงบอกว่า จันเรียนให้มาสิงคโปร์ช่วยกันหน่อย เพราะที่นั่นมีแต่คนภาวนาแต่ไม่มีคนสอน ส่วนเมืองไทยมีแต่คนทำงานไม่มีคนภาวนา เราไปช่วยคนภาวนาติดขัดได้คนหนึ่ง มาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว หลวงปู่พูดด้วยความเบิกบานใจ หลวงปู่ท่านรักคนภาวนา สาเหตุที่ท่านเดินทางไปสิงคโปร์ เพราะมีคนสิงคโปร์มาถามเรื่องภาวนากับท่านบ่อยๆ บางคนมาถามธรรมะข้อเดียวแล้วก็บินกลับประเทศก็มี หลวงปู่ท่านกล่าวว่า น่าสงสารจริงๆ บินมาถามข้อเดียวก็กลับไป สู้เราไปคนเดียวไม่ดีหรือ จะได้ช่วยเขาเป็นพันๆหมื่นๆ ทั้งๆที่แสบก้นเจ็บหลัง ก่อนท่านมาสิงคโปร์ มีญาติโยมหลายคนห้ามปรามท่าน ท่านก็ดูเอาว่า ไอ้ห่า งี่เง่า นึกว่าเราไม่มีสติปัญญาหรือไง ท่านได้โปรดญาติโยมที่เมืองอีโปแล้ว จึงเดินทางไปที่ KL เสร็จจาก KL ก็บินกลับมาที่สิงคโปร์อย่างเดิม พักที่บ้านโยมอ่อนี้ ในขณะที่พักที่สิงคโปร์มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าจะนำมาพิจารณาและเป็นคติ คือมีโยมคนหนึ่ง ชาวอินโดนีเซีย มานิมนต์ท่านไปที่เกาะบาตัมเพราะที่นั่นเขาร่ำลือกันว่าผีดุมากเฮี้ยนมาก คนงานที่โรงงานล้มป่วยมากโดยไม่ทราบสาเหตุของโรคที่เป็น เจ้าของโรงงานไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะไม่มีใครกล้ามาทำงาน คนงานกลัวหนีหมดเลย หาหมอผีมาจากที่ต่างๆก็เอาไม่อยู่ เฮี้ยนมากๆ เขาจึงมานิมนต์หลวงปู่ไป นั่งเรือไฮโดรสปีดจากสิงคโปร์ไปที่เกาะบาตัมประมาณ 40 นาที เมื่อไปถึงที่โรงงานแห่งนั้น หลวงปู่ท่านอุทานว่า โอ้โห ผีเยอะชิบหายเลย ท่านจึงให้เขาเอาผ้าขาวผ้าแดงมาเขียนยัน แล้วนำมาห่อก้อนหิน แล้วจึงนั่งสมาธิปลุกเสก ในขณะที่ทำพิธีอยู่นั้น หลวงปู่กระซิบบอกพระว่าเฮ้ยอย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวถึงหูอาจารย์มหาบัวเข้าด่าผมแน่เลย เมื่อปลุกเสกเสร็จ ท่านขึ้นนั่งรถเข็นให้พระเข็นไปตามทิศต่างๆที่ท่านสั่ง ท่านกำหนดสมาธิ และบอกทิศทางให้พระเคลื่องก้อนหินไล่ผีตามที่ท่านสั่ง เดี๋ยวก็ทางซ้ายเดี๋ยวก็ทางขวา เสียงเคลื่องดังปังปังปัง บางทีพระเคลื่องไม่ถูกตามจุดที่ท่านสั่งท่านก็บอกว่า นั่นมันหนีไปทางนั้นแล้วเข็นเข็นตามมันไป พระรูปนั้นท่านเล่าว่าเหมือนหนังในโปเยโปโลเยยังไงอย่างนั้นเลย เมื่อพระทำไม่ทันใจท่านท่านพยายามลุกขึ้นมาทำเองเท้าท่านสวมรองเท้าไม่ได้ท่านเอาเชือกมัดรองเท้าให้ติดกับเท้าแล้วพันๆหลายๆรอบ เดินเป๋หน้าเป๋หลังจวนเจียนจะล้ม มาจับกูหน่อยสิไอ้ห่ากูจะล้มอยู่แล้ว ท่านตวาดเสียงดัง ไอ้ผีพวกนี้มันหนีไวชักช้าไม่ได้เราต้องเร็ว เมื่อเสร็จพิธีท่านก็พักอยู่ที่นั่น2 วัน จึงเดินทางกลับสิงคโปร์มาพักที่วัดป่าเลไล คืนที่พักวัดป่าเลไลนั้นท่านเล่าว่า โอ้โหผีใหญ่เบิ่มเทิมดำปืดเลยจะมาทับท่าน เกิดมาในชีวิตผมเจอผีดุ2 ครั้ง ครั้งแรกที่วัดเขาแก้ว ครั้งนี้ผีดุแม่งมันชิบหายเลยจะมาทับโอ้โหอย่างใหญ่ เมื่อคืนปราบไปเรียบร้อยส่งไปเกิดแล้วสบาย ท่านพูดจบแล้วก็หัวเราะยิ้มยิ้ม